ค่ะวันเกิดของน้องกันเดอะสตาร์นะคะทีมงานได้โทรมาตามพี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกันอยู่ที่วัดเลียบแล้วหลังจากที่ไปเอ่อสวนกุหลาบนะคะ
ค่ะ ช่างภาพเจ้มาแล้ว เดี๋ยวไปแน่นอนวันนี้นะคะ
ใช่ คิดว่าไงนอนสามชั่วโมง
ค่ะ
อ่ะนะร่วมสนุกกันกับรายการของเราก่อนนะคะนี้แจกกระติกน้ำกันเดอะสตาร์ first anniversary เลยนะคะเอาไปฟังคำถามจากจากน้องกันกันดีกว่า
ฟังคำถามก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเฉลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
คำถามของเราคือ
ซานะครับผมวันนี้ครับการมีคำถามมาฝากแฟนๆที POOL ทุกคนนะครับผมให้ช่วยกันตอบนะครับว่า ราอะไรนะครับผมชอบสีเขียวมาก เวลาที่ราตอนนี้นะครับผมเจอสีเขียวแล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขมากๆนะครับผม ตอบมากันเยอะๆนะครับผม
อ่าลาอะไร
กาเอ่อลาอะไรชอบสีเขียวชอบมาก
ลาอะไรชอบสีเขียวมากๆใช
ๆ เห็นแล้วรู้สึกแบบชอบเวอร์
่ นะคะ และผู้ที่โชคดีตอบถูกอยู่ในสายเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่อะไรเอ่ย
พี่ปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยโทรจากที่ไหนคะ
ปุ้ยโทรจากที่ไหนคะ
เอ่อโทรจากตอนนี้อยู่นวมินทร์ค่ะ
อุ้ย น้ำท่วมปะคะ
มายังคะ
ค่ะยังไม่ท่วมค่ะ
ไม่ใช่นวนครเนาะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
นวมินทร์นวมินทร์เจ้
ค่ะอ่าพี่ปุ้ยตอบคำถามของน้องกันดีกว่านะคะ ลาอะไรชอบสีเขียวมากค่ะ
ลาเดอะสติ๊กลิสเดอะสตาร์ค่ะ
เก่งมาก
เฮ
พี่ส่ง้มาเยอะไหม แต่วันนี้หนูเลือกแรนดอมเอา
อืม
พี่ส่งมาเยอะไหมคะพี่ส่ง
อะไรนะคะ
เอส เอ็ม เอส มาเยอะไหมคะ
ส่งมาสามสี่ข้อความได้อะค่ะ
อืม
อ่านะคะ แต่เดี๋ยวก่อนเมาส์มอยเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากน้องกันกันก่อนไหมคะ ไปดูเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
สำหรับราที่ชอบสีเขียวนะครับผมก็คือ ราเดอะสติ๊กริทเดอะสตาร์ครับเย้
เออนะคะ เป็นแบบมุกของน้องกันใช่
ลาเดอะสติดลิทเดอะสตาร์ครับนะคะ
ค่ะนะคะ พี่เป็นแฟนคลับน้องกันหรือเปล่าคะ
เป็นแฟนคลับทั้งน้องกันน้องฤทธิ์เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะอ่าวันนี้วันเกิดน้องกันอวยพรอะไรนิดนึงไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อเนื่องในวันคล้ายวันเกิดน้องกันนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้น้องกันนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีขอให้มีคนรักขึ้นทุกๆวันทุกๆชั่วโมงทุกๆนาทีเลยค่ะ
ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะพี่เดี๋ยวหนูจัดส่งกันเดอะสตาร์
ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะพี่
first anniversary ไปนะคะ เดี๋ยวลายเซ็นให้เขียนว่าอะไร
ค่ะ ได้ลายเซ็นด้วยใช่ไหมคะ
ลายเซ็นเดี๋ยวหนูเขียนให้ แต่เขียนตรงไหนดีอะกล่องเหรอคะ
เอาเขียนเขียนตรงไหนก็ได้ค่ะที่มีที่ว่าง
ไม่ได้ตรงขวดไหมพี่
ได้ค่ะนะคะ
อืม
เขียนว่าอะไรดีคะพี่
ค่ะ เอ่อมอบให้พี่ปุ้ยก็ได้ค่ะ
ได้นะคะพี่ปุ้ยอย่าลืมติดตามรายการหนูตลอดไปนะคะ
ค่ะติดตามอยู่ตลอดเลยค่ะ
เดี๋ยวไงเรา มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดแน่นอนนะพี่ปุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาเขา
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เขาพี่ปุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปุ้ยค่ะลาเดอะสติด
ค่ะ
ลิทเดอะสตาร์โอ้โหเป็นมุกของน้องกัน
ลิทเดอะสตาร์
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ อาทิตย์หน้า
มุกน้องลิศ
ริทเดอะสตาร์มามุก
เจ๊กับ กับทันปะ
ไม่ทันนะเซ
ไม่ได้ไม่ได้ดิ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์ไปแล้วกันเนาะ
ถัดไปดีกว่า
เป็นของน้องลิศเยอะบ้างหลายคนถามว่าไม่มีแจกของลิศบ้างเหรอ เดี๋ยวมี
มี มีม
ลิศน่ะเด็ดกว่าอีกนะคะ
ี แต่ว่าจะต้องรอดูรายการของเราทุกๆสัปดาห์เนาะนะคะทุกๆ
ใช่นะคะ